พอพูดถึงการเสียสิทธิ์ในทรัพย์มรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมีอยู่ด้วยกันหลายกรณีไม่ว่าจะเป็น 1. การถูกกำจัดไม่ให้รับมรดก 2. การถูกตัดไม่ให้ได้รับมรดกและ 3. การสละมรดกวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปทราบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การถูกกำจัดมิให้รับมรดกฐานเป็นผู้ไม่สมควรตามมาตรา 1606 ว่ามีอะไรบ้างตามมาตรา 1606 ได้กำหนดไว้เลยครับว่าบุคคลดังต่อไปนี้ต้องถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดกฐานเป็นผู้ไม่สมควรได้แก่ 1. ผู้ที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้กระทำหรือพยายามกระทำให้เจ้ามรดกหรือผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนถึงแก่ความตายโดยมิชอบด้วยกฎหมาย 2. ผู้ที่ฟ้องเจ้ามรดกหาว่ากระทำความผิดที่มีโทษประหารชีวิตแต่กลับต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีความผิดฐานฟ้องเท็จหรือทำพยานเท็จ 3. ผู้ที่รู้อยู่แล้วว่าเจ้ามรดกถูกฆ่าตายแต่ไม่นำความนั้นไปร้องเรียนเพื่อจะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาถูกลงโทษเว้นแต่บุคคลซึ่งยังมีอายุไม่เกิน16ปีบริบูรณ์บุคคลผู้วิกลจริตหรือผู้ที่ฆ่านั้นเป็นสามีภริยาผู้สืบสันดานโดยตรงหรือผู้บุพการี 4. ผู้ที่ข่มขู่ให้เจ้ามรดกทำพินัยกรรม 5. ผู้ที่ปลอมทำลายหรือปิดบังพินัยกรรม